มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เอกสารสำคัญ 6 อย่างถ้าหายให้ทำใหม่ได้เลย ไม่ต้องแจ้งความ ความรู้รอบตัววันนี้เราจะพาไปดูเอกสารส่วนตัว 6 ประเภท ที่ถ้าเกิดทำหายก็สามารถขอทำใหม่ได้เลย ไม่ต้องแจ้งความ มีดังต่อไปนี้ค่ะ สำเนาทะเบียนบ้านใช้บัตรประชาชนเจ้าบ้าน เพื่อขอทำใหม่กรณีมอบอำนาจ ต้องใช้หนังสือมอบอำนาจและบัตรประจำตัวประชาชนของผู้มอบอำนาจนะคะ บัตรประชาชนใช้เอกสารที่มีรูปถ่ายที่ทางราชการออกให้เช่นใบอนุญาตขับขี่ หนังสือเดินทางเป็นต้นเพื่อขอทำใหม่ ป้ายทะเบียนรถใช้สมุดคู่มือของการจดทะเบียนรถแล้วก็สำเนาบัตรประชาชน หากติดไฟแนนซ์ต้องมีหนังสือรับรอง และหนังสือมอบอำนาจจากไฟแนนซ์ค่ะ เพื่อขอทำใหม่ ใบอนุญาตขับขี่ใช้บัตรประชาชนพร้อมสำเนาเพื่อขอทำใหม่ บัตรประกันสังคม บัตรรับรองสิทธิ์รักษาพยาบาลใช้บัตรประชาชน เพื่อขอทำใหม่ บัตรประจำตัวผู้เสียภาษีใช้เอกสารที่กำหนดตามแต่ละประเภทผู้เสียภาษี เพื่อขอทำใหม่ อย่างไรก็ตามการไปแจ้งความที่สถานีตำรวจเปรียบเสมือนหลักฐานยืนยันว่าเอกสารนั้นๆ ไม่ได้อยู่ในความครอบครองของเราแล้วนะคะ หากถูกเอาไปใช้ที่อื่น เราสามารถนำหลักฐานไปยืนยันได้ว่าเราไม่ได้ทำ ทั้งนี้เอกสารเหล่านี้มีความสำคัญ หากเกิดการสูญหายก็ควรรีบดำเนินการขอใหม่โดยทันที ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ